เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอดคาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่หวานวันหวานช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เป็นพิเศษกับผมต้นสุชาติชวางกูลนะครับ ในช่วงนี้เราจะได้คุยกับ Champion Diary ของเราในวันนี้นะครับ ก็คือคุณจีรภัทรใจเย็น กรรมการผู้จัดการบริษัทใจฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายกิมจิตราสหายตอนนี้อยู่ในสายกับเรากับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณจีรภัทรครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ อยู่ที่ราชบุรีไหมครับ
อ๋อตอนนี้มาออกบูธที่ อ่าที่ ที่ที่รังสิตครับ
อ๋อ อยู่ที่รังสิตที่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเหรอครับหรือยังไง
ใช่ครับ อ่าร้านที่แบบโกโฮเซลสาขาใหม่อะครับ
อ๋อ
<laughs> มาออก ของตราแม่บ้านครับ
อ๋ออ๋อมีร้านอยู่ตรงนี้ด้วยของตราแม่บ้านครับผม อ่าสุด
ใช่ มันอยู่ข้างในขายข้างในนี่แหละครับผม
อ่าร้อนไหมครับตรงนั้น
โอ้ร้อนมากๆเลย
ร้อนมากๆเลยโอ้โหนี่แต่ที่ในห้องส่งอสมทของเรานี่นะครับเย็นเจี๊ยบเลยนะครับถ้าเกิดว่าดูในดูใน Facebook แล้วก็ที่ไลฟ์สดก็จะเห็นนะผมเอาแบบนะครับทั้งสูตรทั้งอะไรต่ออะไรนี่แบบโพกเป็นเอสกิโมเลยอ่ะ
ผมได้ขาเลยครับอยาก
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับคุณจิรพัฒน์ถึงได้มาทำผักดองโดยเฉพาะกิมจิเนี่ย
ก็เอาจริงๆต้องบอกว่าคือก่อนที่จะมาทำกิมจิได้ครับคืออ่าทำผักผักกาดดองแบบไทยๆมาก่อนนะครับพวกผักกาดดองไชโป๊หวานหน่อไม้ดองกระเทียมดองอะไรครับคือก็เริ่มมาจากคุณพ่อคุณปู่ตั้งแต่ว่าเมื่อสี่สิบถึงห้าสิบปีที่แล้วครับ
โอ้ผักกาดดองที่เรามาทานกับข้าวต้มทานกับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับก็คือทำอย่างนั้นเลยแล้วก็ทำแบบ ดองในโอ่งมังกรนะครับเพราะว่า
อืม
อ่าราชราชบุรีก็จะมีโอ่งมังกรเยอะใช่ไหมครับ
ฮะ
คือตอนเด็กๆก็จำได้เลยว่าผมก็ไปวิ่งเล่นบนโอ่งอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
อืม
ปู่เขาก็ทำขายที่ตลาดสดในจังหวัดราชบุรีอะไรเงี้ยครับ
อืม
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 พอขายดีขึ้นมาก็ก็เริ่มแบบว่าขายรอบๆจังหวัดไปนครปฐมบ้างไปเพชรบุรีบ้างอย่างเงี้ยครับใช่ก็เหมือนแบบขยายพื้นที่ขายให้เพิ่มมากขึ้นเพราะเหมือนแบบรสชาติดีตอบโจทย์ผู้บริโภคอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม ครับแล้วก็พอเมื่อเมื่อเมื่อขายดีทีนี้คุณพ่อเขาก็มีวิสัยทัศน์เพิ่มเพิ่มขึ้นคือแบบเมื่อปีสองพันสิบเจ็ดนะครับก็จะตั้งบริษัทแรกเลยคือบริษัทบริษัท อาร์ แอนด์ ดี Food
อืม
Product จำกัดนะครับเพื่อที่จะแปรรูปสินค้าที่เรามีครับมามาพัฒนาสินค้าเพื่อตอบโจทย์ให้กับกลุ่มบริโภคแบบในห้างแล้วก็ส่งออกไปที่อเมริกาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้เริ่มตั้งแต่ปีไหนนะครับตอนที่เราเริ่มทำส่งออกเนี่ยครับ
ถ้าส่งออกคือเริ่มตั้งแต่ปีสองห้าสี่เจ็ดเลยครับก็คือทำผักกาดดองก่อนก็คือเป็นแพ็คสุญญากาศ
อืม สองพันสี่เจ็ดแล้วโอ้
ใช่ หรือเริ่มทำช่วงนั้นนะครับช่วงช่วงสองห้าสี่เจ็ด
ฮะ อื มนี่ก็ดีแล้วทำแล้วทีนี้เริ่มยังไงถึงเริ่มมาทำกิมจิตราสหายครับอันนี้มาในยุคของคุณจิรพัฒน์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับพอพอมายุคผมเนี่ยก็เมื่อต้องบอกว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วครับผมได้รับการติดต่อจากน้องคนหนึ่งที่ทำร้านอาหารเกาหลีชื่อดังนะครับ
ฮะ
ผม search เจอในเพจในเพจเฟซบุ๊กของร้านแม่บ้านของผักกาดดองนี่แหละครับ
อ๋อ
ผลิตกิมจิให้เขาได้บ้าง
ละ ฮะ
ครับเขาก็ search มาเจอทีนี้ก็ได้คุยกันทีนี้ก็ออลองดูว่าเออผมจะทำได้ไหมเพราะว่าจริงๆผมตอนนั้นผมแบบไม่เคยทำมาก่อนต้องกินกิเกาหลีผมไม่เคยทำแต่ผมมาชอบกินมานานแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
เลยโอเคตกลงกับ น้องเขาว่าเออเดี๋ยวลองทำดูนะแล้วก็เดี๋ยวมาพัฒนาสูตรด้วยกันอ่า
ฮะ
ทีนี้พอพัฒนาสูตรได้ปุ๊บก็ตกลงซื้อขายกันก็ขายให้กับร้านเกาหลีในเดือนนึงก็ประมาณสามสิบตันได้
อืมสามสิบตันนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับอยากจะรู้ว่ากี่กิโลก็ใส่ศูนย์เข้าไปสามตัวนะครับ <laughs> สามหมื่นกิโลอะแล้วแล้วทีนี้พอเราทำส่งให้เขาใช่ไหมครับแล้วเราทำส่งออกด้วยไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ยังครับก็คือเป้าหมายเป้าหมายต่อไปเนี่ยครับก็คือว่าหลังจากที่ ผมทำผมทำกิมจิ โอ อี เอ็ม ให้กับเขาใช่ไหมครับก็ได้มาทำแบรนด์ของตัวเองคือสายกิมจิเนาะก็คือตอนนี้ครับตัวสายกิมจิของของผมเนี่ยครับก็ขายที่โลตัสนะครับแล้วก็เป้าหมายต่อไปเนี่ยครับผมมองว่าผมจะส่งออกที่เกาหลีใต้
อ่าจะส่งไปเกาหลีใต้แล้วนะตีตลาดแล้วคันนี้ยอืม
ใช่ก็จะไปเหมือนแบบตีตลาดด้วยแล้วก็เหมือนแบบไปทำให้คนเกาหลีใต้แบบ ชื่นชอบด้วยเพราะว่าผมมองว่าเอ่อถ้าหากว่าคนเกาหลีใต้นะต้นฉบับที่แบบทำกิมจิอยู่แล้วเขามั่นใจในแบรนด์ของเราแบรนด์สหกิมจินะครับ
อ๋อใช่เราถึงได้ทำนะฮะเป็นเป็นแบบทำทำ
จุด
supply ให้กับอ่าอ่าไก่ย่างชื่อไอ่ไก่ร้านไก่ทอดชื่อดังของของเกาหลีที่มาเปิดสาขาในเมืองไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คิดว่าถ้าคนเกาหลีใต้เขายอมรับใช่ไหมครับก็จะเป็นใบเบิกทางที่จะผมจะสามารถส่งออกไปทั่วโลกได้โดยแบบคิดว่าน่าจะไม่ยากอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแล้วมีมีมีเขาเรียกว่ามีอ่าอุปสรรคอะไรไหมครับตอนนั้นที่ทำงานเนี่ยครับ ความยากลำบาก
มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าเราทำกิมจิมาเอ่อต้องบอกว่าเริ่มทำเริ่มศูนย์เลยนะครับตั้งแต่ศูนย์ก็คุยกับน้องที่เขาให้สูตรมาอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
ก็มีปัญหาเพราะว่าหนึ่งเลยบ้านเราอะครับเมืองไทยเป็นเมืองเมืองร้อนใช่ไหมครับในการทำกิมจิมันจะเป็นของหมักของดองเพราะนั้นอ่าพออาหารกิมจิมันเจอกับอากาศที่แบบบ้านเราเนี่ยครับมันเกิดการหมัก พูดง่ายว่ามันจะหมักรสชาติเร็วกว่าที่ที่ที่ประเทศเกาหลีใต้
อ๋อก็คือว่าเขา ferment แล้วเขาเรียกว่า process ไปกระบวนการมันทำให้สุกแล้วก็เหมือนเขาเรียกเหมือนกับอะไรอะพร้อมที่จะรับประทานได้เร็วกว่าทำที่นู่น
ใช่ได้เร็วกว่าซึ่ง
เอ้างี้ก็เป็นประโยชน์กับเราสิเราผลิตได้เร็วกว่า
ใช่มันก็เป็นประโยชน์แต่ถ้าว่าสมมติว่าเราถ้าสมมติว่าเราเก็บไม่ดีครับ
อ๋อเก็บไม่ดีมันก็เสียได้เหมือนกันเพราะมันพร้อมที่จะทานแล้วแต่ยังไม่ทานใช่ไหมอ่า
ถูกต้องครับมันก็จะเสียเร็วเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บที่อุณหภูมิเย็นเลยตั้งแต่วันแรกที่ทำเพราะฉะนั้น
ฮะ อืม
ว่าเรื่องของการสร้างโรงงานใหม่นะครับสร้างโรงงานแหล่งเงินทุนก็ต้องต้องพยายามหาเข้ามาแล้วก็ปรับทุกอย่างใหม่เลย
อืมเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ฟังครับเราต้องรีบไปช่วยกันซื้อเลยจะได้แบบของสดใหม่แล้วก็รีบกินเขาจะได้ไม่ต้องเก็บ เมื่อกี้นี้คุยกันกับน้องนะบอกว่าโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวเราจะแบบมีปาร์ตี้เล็กๆของเราเราจะมีไก่ทอดไก่ย่างมา นึกถึงว่าถ้าเรามีกิมจิตราสามตราตราสหายเนี่ยมาทานด้วยคงจะแบบ สวรรค์แน่ๆเลยห้องส่งของเราในวันนี้
แน่นอนแน่นอนครับแน่นอน
ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับอยากจะให้คุณจิรพัฒน์นี่นะครับเอ่อได้ฝากอะไรไปถึงคุณผู้ฟังทั้งเรื่องของการให้กำลังใจแล้วก็เรื่องของการแชร์ความสำเร็จนะครับ
อืมก็เอ่อผมมองว่านะครับการที่ การที่จะมาถึงจุดจุดนี้ได้ผมว่าอยากให้มองเริ่มจากมองตัวเองก่อนว่าตัวเองกำลังยืนจุดไหนของชีวิตณตอนนี้นะครับเพราะว่าแต่ละคนครับจุดเริ่มต้นของตัวเองมันไม่เหมือนกัน
ฮะ
ต้องเราก็ต้องอย่าไปท้อในเรื่องนั้นนะว่าเราอาจจะอยู่อยู่ไกลหรือว่าคนอื่นเขาอยู่ใกล้กว่าเราเนี่ยนะครับผมอยากให้มองว่าตัวเองอยู่จุดไหนแล้วแล้วก็ต้องวางเป้าหมายว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการวางแผน
ฮะ
ถ้าหากว่าเราไม่วางแผนเลยครับเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเรา เราก็ตามคนอื่นเขาไปแต่เราไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราอยู่ไหนเพราะนั้นเราจะรู้สึกท้อว่าท้อแล้วว่าเออเราไม่สำเร็จสักทีเพราะนั้นถ้าเรามีเป้าหมายครับเราเดินตามแผนของตัวเองดีกว่าที่จะไปทำตามเป้าหมายของคนอื่นที่เขาสำเร็จแล้วเรารู้สึกว่าจะท้อเพราะว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราจะถึงจุดนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่เป้าหมายของเรา
ฮะ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเป้าหมายของตัวเองแล้วก็เดินตามแผนถ้าหากว่าเราไปถึงเป้าหมายแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขแล้วผมว่าจุดนั้นแหละคือจุดที่สำเร็จของเราแล้วไม่ต้องไปสำเร็จเหมือนคนอื่นก็ได้ครับ
อืมนี่ก็เป็นเป็นข้อคิดที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับก็คือหนึ่งเราต้องดูตัวเองก่อนว่าตอนเนี้ยเราอยู่ตรงจุดไหนของเส้นทางของความสำเร็จสองวางแผนให้ชัดเจนแล้วก็ก็เดินตามแผนไปไม่ต้องไปไปไปเทียบกับคนอื่นจะได้ไม่ท้อเราจะได้สู้กันต่อไป วันนี้ขอบพระคุณคุณจิรพัฒน์มากๆเลยนะครับคุณจิรพัฒน์ใจเย็นกรรมการผู้จัดการบริษัทใจฟู้ดจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายกิมจิตราสหายที่ให้เวลากับเราแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆกับคุณผู้ฟังของเราในวันนี้นะครับขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นครับคุณจิรพัฒน์ครับ
ครับครับขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ
โอ้ผมเดี๋ยวผมผมผมขอถามนิดนึงลืมถามไปนอกจากที่โลตัสแล้วเนี่ยเราจะไปหากิมจิตราสหายได้ที่ไหนอีกครับ
อ๋อก็เดี๋ยวอีกประมาณต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมจะทำอ่าเป็นรูปแบบเป็นถ้วยหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะขายที่เซเว่นทั่วประเทศเลย
อืมเดี๋ยวเราต้องคุยกับพี่แอดนะละพี่แอดก็มีช่องทางเหมือนกันก็คือที่ ซี เจ <laughs> นั่นก็จะได้ไปทั่วประเทศอีกเช่นกันนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากๆครับคุณจิรพัฒน์ใจเย็นครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอดคาราบาว ศิลปินแห่งชาติ